สวัสดีครับกับผมพันจ่าเอกอภร นำสิน จิตอาสาพระราชทาน จะพาชมโคกหนองนา ของศูนย์การเรียนรู้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่11ครับ สำหรับวันนี้จะพาลูกเสือและนารี มาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีใครรู้บ้างหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้าง เอายืน สามห่วงสองเงื่อนไขมีอะไรบ้าง
พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี
นั่งลง และอีกสองห่วงก็คือมีความรู้คู่คุณธรรม สำหรับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นของรัชกาลที่9ท่านได้ให้แนวทางในการปฏิบัติไว้ แล้วรัชกาลที่10ท่านก็ได้สืบสานมาเป็นโคกหนองนาสำหรับโคกหนองนาก็จะมีการเก็บน้ำเก็บพื้นที่ มีทั้งโคกมีทั้งหนองมีทั้งนาก็คือรวมกันไว้ แล้วก็สำหรับศูนย์การเรียนรู้ก็เป็นการให้ความรู้ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ฐานการเรียนรู้มีหลายอย่างสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเอง สำหรับฐานแรกเดี๋ยวครูจะพาไปดูว่ามันจะเหมาะกับชีวิตประจำวันของเราหรือเปล่าเพราะว่าบางคนอาจจะหลงลืมไปก็ได้สำหรับในยุคโควิด มีอะไร สาระแหน่ใส่อะไร เห็นไหมเราก็รู้จักแล้วก็อย่างนี้จะมีหอมแดง แก้อะไร แก้หวัดเห็นไหมมีคนตอบได้มีพริกมีกะเพราทุกอย่างเป็นสมุนไพรที่เราใช้ในชีวิตประจำในครัวเรือนอยู่แล้วบางคนอาจจะลืมเอ้าทำไมต้องกินกะเพราเพราะอะไร แก้ปวดท้องสำหรับเด็กๆแก้ปวดท้อง ตะไคร้ก็ช่วยให้บำรุงเลือด เอ้ยเนี่ยใบชะพูหรือใส่ในแกง ต่อไป มาดูฐานต่อไปฐานที่สองมา พอเราลดน้ำให้ความชุ่มชื้นเขาเราก็จะเก็บเห็ดไว้ได้กินเราก็จะมีพออยู่พอกินไว้ในพื้นที่ของเราโดยที่ไม่ต้องออกไปหาข้างนอก เข้าใจไหม ถ้าไปตลาดก็โลเท่าไหร่อย่างน้อย ไม่รู้ตอนนี้ 70-80 มั้งแต่ถ้าที่นี่ขายแค่ 40-50 เอง ตามหลักเลยใช่ไหมเรามีกินก่อนมีกินมีใช้ ถ้าเหลือเราถึงจะขายเข้าใจไหม มาฐานต่อไป เราปลูกต้นไม้เราต้องใช้ปุ๋ยไหม ถ้าเราต้องไปซื้อปุ๋ยเป็นการลดต้นทุนไหม ไม่ลดแต่ถ้าเราเอาปุ๋ยไปใช้เองเราผลิตได้เองนั่นคือสิ่งที่เรา จะลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายลดทุกอย่างแม้กระทั่งปุ๋ยเราก็ไม่ซื้อตัวนี้ปุ๋ยแพงไหม โอ้แพงมาก นี่คือเราได้และเราก็ไปใช้ของเราและที่สำคัญปลอดภัยไหม ถูกต้องปลอดภัยเราวัสดุที่เรามีอยู่ก็รวมกันแล้วก็น้ำหมักลดไว้แล้วก็ทิ้งไว้โดยเราไม่ต้องมากลับเราไม่ต้องมาเปลืองแรง พอได้เวลาระยะหนึ่งเขาก็จะเป็นปุ๋ยให้เราเราก็เอานำไปใช้อันนี้ก็เป็นปุ๋ยอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน ไป ฐานต่อไปเห็นไหมเนี่ยเศษใบเราก็จะมาหาวัสดุรองก้นหลุมหรือว่าที่ทำหมูหลุมที่เราจะเลี้ยงโดยมีแกบ ถ้าเราไม่มีเราใช้อย่างอื่นได้ไหม อย่างเช่นเศษหญ้าเศษใบไม้เศษฟางเราก็มาทดแทนแล้วก็มีเกลือทะเล มีถ่าน มี น้ำหมักอีกเพราะว่าจะช่วยลดกลิ่นต่างๆแล้วเมื่อหมูเขามาอยู่ในเนี้ยด้วยสัญชาตญาณเขาก็จะชอบขุดต้องดุดเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นโรงผลิตปุ๋ยมีชีวิตให้เราก็คือเขาจะผสมปุ๋ยให้เราเองโดยธรรมชาติวัสดุรองพื้นรองก้นหลุมเรียบร้อย ขาดแค่หมู เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างตัวจริงอันนี้คือพร้อมทุกอย่างที่จะเอาหมูลงไปปล่อยเลี้ยงได้เลย อันนี้คือ เสร็จสรรพเรียบร้อย ไปฐานต่อไป บ่อเป็ดบ่อไก่อันนี้ไปลงนาก็แล้วแต่เรา แต่ถ้าเราไม่มีแหล่งน้ำเราต้องจัดหาเราต้องขุด เมื่อเรามีแหล่งน้ำเห็นไหมเราสามารถทำอะไรได้อีก
เลี้ยงปลา
โปรตีน เดี๋ยวเมื่อเราเสร็จตรงนี้เราก็จะไปดูว่าการลงชีพในป่าเราจะมีปลากินหรือเปล่า ไปฐานต่อไป
ปลาดุกตัวเบลอ
อุ้ยปลาตัวใหญ่เลย
มี ตะไคร้
ไม่ใช่ มีพื้นที่สระเก็บน้ำ 30% นาข้าว แล้วก็พืชผสมผสาน แล้วก็อีก 10 บ้านพักหรือที่อยู่อาศัยหรือว่าคอกสัตว์ก็คือประมาณนี้สามารถที่อยู่ได้เลยเพราะว่า
บ้าน
หนึ่งไร่พอเพียงนั้นสามารถที่จะอยู่ทำมาหากินได้ตลอดทั้งปีเพราะว่าเรามีพื้นที่ไม่มากเราก็สามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นบางคนบอกทำไมอยู่ได้เอาก็เรามีข้าวถูกไหม อ้าวในบ่อเรามีอะไรมีปลา ในนู้นเรามีไก่ไข่ เห็นไหมไกลๆนู่นไก่ไข่เรามีไข่กินเราก็ไม่ต้องซื้อสำหรับไก่พื้นเมืองเราก็เป็นอาหารโปรตีนของเราอีกชนิดหนึ่งที่เราสามารถจะหาได้ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อด้านนอกไม่ต้องไปซื้อที่อื่นเพราะว่าเราเลี้ยงเรามีอยู่แล้ว
ไม่ไก่
ไป ฐานต่อไป เหมือนไหม คล้ายๆคล้ายๆนะแต่อันเนี้ยครูที่ครูทำให้ดูว่าตอนนี้พื้นที่เราต่ำเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการ ลาดปูนซีเมนต์ให้เขานิดนึงเป็นการแก้ปัญหาเพราะว่า เราอย่างที่บอกพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเราต้องไปปรับแก้ไปปรับใช้ของพื้นที่ตัวเอง เนี่ยเราเลี้ยงเนี่ย2ตัวเนี่ยเชื่อไหมว่าเราได้ ขี้หมูหรือว่าปุ๋ยประมาณ1 ตัน 1,000 กิโลต่อตัว เนี่ยเพราะอะไรทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเขารวมกับ เศษวัสดุที่เราใส่ลงไปแกบหญ้า เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นปุ๋ยให้เราโดยปริยายโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อถูกไหม ลดต้นทุน ดู สำหรับฐานนี้ก็คือเป็นการเลี้ยงเป็ดไข่ก็คือเราไว้กินไข่เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ไข่เขาพอสุดท้ายเมื่อเราเลี้ยงไปสักปี2 ปีที่ว่ามันไม่ไหวแล้วเราก็ขายตัวเขาแล้วก็เอาเงินที่ขายตัวเป็ดไปน่ะวนกลับมาซื้อ ตัวมันใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแต่ที่เราได้กำไรคือเราได้ไข่กินตลอด มาปี2 ปีแล้วเข้าใจไหม เมื่อเราเลี้ยงแบบนี้เราเลี้ยงแบบให้อิสระให้เขาปล่อยออกมาเล่นน้ำเล่นอะไรได้ แล้วเขาก็จะ ยืดอายุการไข่ได้นานขึ้นกว่าเดิม ไปเหมือนกับ ไก่ด้านหน้า ไก่ไข่เนี่ยถ้าเราไม่ขังกรงตับหรือไม่ขังเขาตลอดเวลาเนี่ยเขาจะไม่เครียดแล้วก็ไข่ให้เราได้นานถึง2 ปี แล้วเราจะมีพื้นที่ให้เขาออกมาเมื่อเขาไข่เสร็จแล้วข้างในเขาก็จะมาคุ้ยเขี่ยอยู่ด้านนอก ด้านนอกเนี่ยเราสามารถที่จะให้เศษผักเศษหญ้าเศษผลไม้ที่เราไม่กินหรือเหลือใช้หรือเศษข้าวก็ให้เขาได้ด้านนอกเขาก็จะมาคุ้ยเขี่ยอยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะอารมณ์ดีเขาก็จะไม่ไปไหนเขาจะอยู่ในนี้ถึงเวลาก็ไปไข่ถึงเวลาเบื่อก็ออกมาคุ้ยเขี่ยข้างนอกได้สบายใจ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่การตลาดสำหรับการจำหน่ายผลผลิตของเราที่มีอยู่แม้จะเป็นทั้งเห็ด ไข่เป็ดไข่ไก่ตัวไก่หรือว่าผักต่างๆหรือแม้กระทั่งด้านนี้ผักกูด รู้จักไหมผักกูด กูดแปลว่า
กูด
ผักไทยแปลว่าผักกูดผักภาษาอังกฤษผักกูด แปลว่าดีผักกูดนี่เป็นผักมหัศจรรย์ก็คือบำรุงสายตา สำหรับอาคารนี้ก็เป็นอาคารเทิดพระเกียรติของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ของรัชกาลที่ 10 ด้วย เป็นการเทิดพระเกียรติของ ทั้งสองพระองค์ที่มาสืบสานต่อยอดของโครงการปรัชญาเศรษฐกิจเพียงแล้วก็โคกหนองนาสำหรับ การชมพื้นที่ มีใคร ตอบได้บ้างว่าได้อะไรบ้างตอบ
ได้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เด็ดลูกเสือ อย่าให้น้อยหน้าลูกเสือ ทำไม นี่เป็นตัวแทนของลูกเสือแล้วก็เนตรนารี สำหรับเนตรนารี ได้อะไรเกี่ยวกับการชมศูนย์นี้บ้าง
ได้รู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าหมักปุ๋ยไว้ใช้มันดีค่ะ มันดีกว่าซื้อปุ๋ยเคมีใช้
ดีกว่ายังไง
ดีกว่าก็คือมันแบบ มันปลอดภัยอะค่ะ
เห็นไหมนี่คือแค่ดูแป๊บเดียวนะได้ความรู้เยอะแล้วคือดีปลอดภัย ถูกบางทีอาจจะไม่ต้องซื้อด้วยอาจจะไม่ต้องใช้ค่าจ่ายด้วยเพราะว่าอะไรเราเอาของที่เรามีมาทำเป็นปุ๋ยถูกไหม ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่เราก็มารวมแม้กระทั่งก้อนหินที่ครูบอกไปว่าหมดประโยชน์แล้วใช้ไม่ได้ก็มาทำปุ๋ยได้ ต่อไปลูกเสือ ได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการไปเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เนี่ย
ได้ความรู้เกี่ยวกับการหมักปุ๋ยครับ ครับ ไก่ครับ
เลี้ยงไก่เป็นยังไง
มีไข่กินครับ
ต้องซื้อไหม
ไม่ต้องครับ
แล้วเราอยู่ได้ไหม
อยู่ได้ครับ
ในยุค
ในยุคโควิด
โควิดเห็นไหมแล้วเอาสมุนไพรอ่ะโหฐานแรกเนี่ยลืมได้ไงสมุนไพรบอกสมุนไพรหน่อยบอกสมุนไพรหน่อย
สมุนไพรกะเพราครับ แก้ปวดท้องครับ
อะไรอีก
ใบบัวบกครับ
แก้อะไรช้ำรักเอ้ยไม่ใช่ช้ำใน
ช้ำในครับ
แล้วก็ยังมีอีกพริกนี่ก็ช่วยเจริญอาหาร ไล่หวัด คัดจมูกอะไรหลายอย่างก็จะมี อะไรอีกตะไคร้แก้อะไรนะช่วยอะไรนะที่ครูบอก
บำรุงครับ
บำรุงอะไร บำรุงเลือด เชิญเข้าที่ผักเศษผักเศษหญ้าเมื่อเรากินมันเหลือหรือมันเยอะเกินไปแกเราก็เอาไปให้หมูให้เป็ดให้ไก่เขาก็จะย้อนกลับขึ้นมา นาข้าว ถ้าเราทำเราเหลือจากกินแล้วก็เอามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้หรือจะสีเป็นลำสีเป็นปลายข้าวก็แล้วแต่ว่าพื้นที่ไหนมีความพร้อมขนาดไหน ฐานของเรายังมีอีกหลายฐาน สำหรับศูนย์การเรียนรู้ก็จะมีโคกหนองนาอีกส่วนหนึ่งที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นแขนงของศูนย์การเรียนรู้ก็จะมีโคก มีหนองมีนา นาก็คือไว้ทำนาไว้กินไว้ข้าวมีข้าวไว้กิน สำหรับโคกเป็นการเก็บน้ำใต้ดินไว้บนโคกอย่างเช่นมีต้นไม้การปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง แล้วก็หนองก็คือเมื่อน้ำหรือฝนต่างๆตกลงมาไม่รู้จะไปไหนแล้วก็จะมาเก็บในหนอง เมื่อเราจะใช้เราก็ เอาน้ำจากหนองเนี่ยมาใช้ในพื้นที่ของเราได้ และเมื่อในหนองมีบ่อมีหนองต่างๆก็สามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงสิ่งที่เรา ให้มันเกื้อกูลได้หมดเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเอื้ออำนวยด้วยกันไม่จำเป็นจะต้องไปทิ้งอันนั้นไม่จำเป็นเลย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะอย่างที่บอกเอื้อด้วยกันได้หมดเราไม่จำเป็นว่าอันนั้นต้องไปเผาทิ้งอันนี้ต้องไม่ได้ถ้าเผาก็จะเกิดเนี่ยเห็นไหมเหมือนไฟป่าเนี่ยตอนนี้เป็นมลภาวะที่เราจะต้องเจอเพราะว่าแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้บางคนอาจจะเพิ่งทำท่านบอกไว้ว่ารัชกาลที่ 9 ท่านบอกว่าทำแค่1ใน 4 ส่วนก็พอ สำหรับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือทำเท่าที่เราทำไหวทำเท่าที่เราทำได้ทำวันละเล็กวันละน้อย เขาที่เขาบอกกันก็คือให้เราเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ เพราะฉะนั้นทำอะไรให้เป็นขั้นเป็นตอนทำไปเรื่อยๆทำไป ไม่ต้องก้าวกระโดดถ้าเราก้าวกระโดดเมื่อเราล้มเจ็บหนัก ขาอาจหักได้แต่ถ้าเราทำ ไปเรื่อยๆถึง step ตาม step เล็กๆน้อยๆไป มันก็จะเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนง่ายต่อการดูแลรักษาแล้วก็มีความมั่นคงใน ทั้งชีวิตเราทั้งอาหารการกินเราลดการซื้ออาหารที่มาประกอบในการกินของเราเราก็จะ แทบจะไม่ต้องใช้ตังค์เนี่ยเราเดินเข้าไปปุ๊บเก็บผักกูด สักกำหนึ่งเอาไปผัดน้ำมัน เก็บไข่ไปสัก5 ใบไปทอดหรือไปต้มได้ไหม เราสมมุติว่าเรามีข้าวแล้วเราทำนาแล้วเรามีข้าวเราก็อยู่ได้แล้วสำหรับ1มื้อ ถ้าเราจะเพิ่มเติมเราก็ต้องไปหาบางสิ่งบางอย่างเราก็อาจจะซื้อจากข้างนอกมาบ้างแต่ไม่เยอะคือเราจะไม่อาศัยด้านนอกเยอะเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยเราจะควบคุมของเราได้แต่ถ้าเราไปซื้อหรือว่าไปอิงจากของเขาอย่างเดียวเนี่ยนะทุกอย่าง เป็นตังค์หมดเดี๋ยวต่อไปจะเรียนเชิญผู้กำกับหน่วยพนักงานขึ้นที่11ท่านมาให้ความรู้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สำหรับ จะเรียกเป็นครูดีกว่านะครูก็ ชื่อของครูก็พันเอกชุมพรไผ่นาคนะครับก็เป็นจิตอาสาพระราชทาน นะครับหลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่ง รุ่นที่2นะครับหมายเลขประจำรหัส12ก008นะครับเป็นนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ที่น้องๆได้รับชมนะไปแล้วก็ได้รับคำแนะนำ จาก ครูจิตอาสาพระราชทานนะ ก็คิดว่า เอาความรู้ที่ได้นะครับไป ประยุกต์ใช้นะครับ นะให้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือเราเอาไปถ่ายทอดให้กับ เพื่อนๆที่เขายังไม่มาหรือน้องๆที่เขายังไม่ได้ มาเยี่ยมชมศูนย์พร้อมที่จะให้น้องๆหรือ ครอบครัวนะครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในพื้นที่นี้หรืออยู่ในพื้นที่อื่นเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาดู นะครับมาเยี่ยมชมในศูนย์กิจกรรมของเรานะครับ ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูที่อยู่ข้างหลังนี้ด้วยนะครับในการดำเนินกิจการ ในการทำศูนย์เรียนรู้ให้กับพวกเราได้รู้ได้ดูกันนะครับทางช่องทางเพจทางเฟซไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Facebook YouTube นะTikTok Twitter ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่11หรือ จะเป็นใน เพจ Facebook ของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานน้องๆนะครับจำสิ่ง พวกนี้นะ ในการ จำไว้แล้วก็ไปทำแล้วก็ไปถ่ายทอดนะครับนะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆมีความสุขนะครับแล้วก็ กลับไปใช้ความรู้ ที่ได้มา ไปดำเนิน ชีวิตให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนะครับถ่ายทอดให้กับคนที่เขาไม่ได้ มาดูนะครับต่อไป ขอบคุณมากขอบคุณครับ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา